อุ้ย
เขามีค่าใช้จ่ายไม่มอบางเขนเนี่ยที่เดียวมีที่อื่นนะ
ส่งที่ไหนเนี่ย อ๋อนึกว่าส่งที่สวพไม่เสีย
ที่กำแพงแสนก็มี
เออ
กำแพงแสนก็
ส่งสวพไม่เสียนะ
สวนสลับนี่เอง
เหรออ่าเดี๋ยวผมหิ้วไป
สวพห้าที่ที่นี่ห้าป่ะ
ไม่ก็ส่งไปเขา
ไม่ไม่ใช่
ห้ามันอู่ทองไหมเหรอ
หินซ้อนหรือที่ไหน เขาหินซ้อนแต่ว่าต้องติดไปรษณีย์ไปอะไรเงี้ย
ชัยนาท
ชัยนาท
มากกว่า
ไปหน้า
ไกลไปไหม
ไกล
ส่งไปรษณีย์อะไรไหม
อ๋อถ้ามันไม่สะดวกถ้างั้นก็ฮะ
มันไม่สะดวกเนาะ
อู่ทองมีไหม
มีศูนย์ไหมที่
อู่ทองมี
อ่าให้เจ้าหน้าที่เขา
แต่กำแพงแสนนะใกล้สุด
อืมสวนสลับ
อืมปกติเกษตรกรเดิน
ก็ไม่เป็นไร ก็เราก็ต้องเป็นไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเราก็ก็แนะนำ
มอเกษตรศาสตร์เก็บตังค์ครับ
อ่าเพราะเกษตรศาสตร์โหดเหรอ
แต่ว่า ให้
ไม่จริงไม่จริง
ทีนี้มันจะมีข้อกำหนดในเรื่องของเดี๋ยวหนูอ่านให้ฟังนะคะมีการจัดการของ
แต่เราเป็นอันรู้ว่ามันต้องอย่างนี้ ก็ก็ก็เป็น
น้ำน้ำเสียที่เกิดจากการใช้งาน เช่น น้ำจากห้องน้ำ
ถ้าแกบอกว่ายังไงแกก็เถียง
น้ำทิ้งต่างๆนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งข้อกำหนดอันนี้มันเป็นข้อ
อืมก็คือ เป็นอันรู้ไงว่าถ้าเป็นรายอื่นเราต้องก็ล้างแรงไม่ล้างอย่างนี้
รอง ซึ่ง มันก็ยังไม่มีนัยยะสำคัญที่ว่าจะก่อให้เกิดหรือว่าทำให้เราไม่ผ่านนะคะ แต่ก็แนะนำว่าอย่างที่
ควรทำให้ดีซะ
ใช่ เพราะว่าอย่างอย่างเนี้ยฟังแล้วก็ก็ไม่อยาก
ไม่อยากกินอ่าฮะ
ใช่ก็คือน่าจะ ทำโขอะ ให้ทิ้งก่อน
อ่าโหพักน้ำก่อน
เพราะว่าถ้าถ้าเราทำแบบนี้ก็คือมันมันลงมามันซึมอยู่แล้ว
กรอง
มันกรองกรองก่อนลง
กรองกรอง
อืมอืม
น่าจะดีทั้งทั้งสองตัวเลยทั้ง
ใช่
ทั้งล้างจานด้วยทั้งห้องน้ำด้วย
ใช่อ่า
มันสามารถต่อลงขวดเดียวกันได้เลย
มาได้ได้
อืม ได้ได้เนาะ <laughs> ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นข้อรองไม่เป็นไรนะคะก็ยังถือว่าเดี๋ยวคราวหน้าเราก็เพิ่มเติมได้นะคะอ่าส่วนในข้ออื่นๆในเรื่องของการจัดใช้น้ำหลังการเก็บเกี่ยวอ่ะก็ไม่เป็นไรมันเป็นกิจกรรมของที่
อ่าได้
วิสาหกิจที่กลุ่มเราใช่ไหมคะก็อันนี้ก็ให้ผ่านเพราะว่าดูจากที่กลุ่มแล้วก็ น้ำก็สะอาดดีนะคะเป็นน้ำน้ำกรองเออเป็นน้ำที่ดี
เขามีคลอรีนมีอะไรเขามีค่าความเข้มข้นส่งเซเว่นมันไม่ใช่ง่ายๆนะ
เออ <laughs> ส่งเซเว่นได้ก็สุดยอดแล้ว
มีมีตัวกรอง
อ่ามีใครทำได้ที่ไหนหรอ
<laughs> ค่ะ อืม
ไม่มีใครทำได้หรอก
อือฮึค่ะ งั้นในเรื่องของแหล่งน้ำก็มีข้อ เสนอแนะเท่านี้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคได้ได้เดี๋ยวงวดหน้ามามานัดมาเดี๋ยวทำให้ใหม่
งวดหน้า <laughs> ค่ะค่ะค่ะ
ต่อไปเป็นเรื่องเป็นเรื่องของ
เยี่ยมครับ